อุ๋งอิงออนเสื้อแดงกลับบ้าน ฝ่ายค้านโหมกระแส ขยี้ปมท่อส่งน้ำ EEC เปิดศึกซักฟอกรัฐบาล จ่อพูดคุย BRN ต่อยอดรอมฎอนสันติสุข ขยายเวลาอีก 60 วัน หลัง BRN ไม่ก่อเหตุร้ายในจังหวัดชายแดนภาคใต้ ช่วงรอมฎอน พบสองพิธีกร เสริมสุขกสิติประดิษฐ์ และวรวีวูวนิช ร่วมกันเจาะข่าวร้อนล้วงลึกข่าวลับ จับต้นชนประเด็นใน NBT INFOCUS
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ NBT INFOCUS นะคะ อยู่กับคุณเสริมสุขกสิติประดิษฐ์และดิฉันวรวีวูวนิชนะคะ
ครับ
ทักทายคุณผู้ชมทั้งที่รับชมเราผ่านสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย NBT หรือทางช่องทางของ Facebook นะคะ ก็เป็น Live NBT 2 HD รวมทั้ง YouTube Live NBT 2 HD นะคะ
ครับ InFocus วันนี้เราก็จะมีการวิเคราะห์นะครับในเรื่องทิศทางการเคลื่อนไหวของเพื่อไทย ซึ่งในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นก็ออกมาเรียกร้องคนเสื้อแดง ให้กลับมาสนับสนุนพรรคเพื่อไทยให้กลับบ้านนะครับ อีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจนะครับก็คือเรื่องของกฎหมายลูกครับในเรื่องของพรบเลือกตั้งว่าด้วยการคำนวณสส บัญชีรายชื่อซึ่งในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นก็มีกรรมาธิการสวที่เป็นทหารออกมาเคลื่อนไหวสนับสนุนในเรื่องของการคำนวณสสพึงมีครับ
ค่ะขณะเดียวกันนะคะถ้านับถอยหลังไปเนี่ยนะคะอายุของสภาผู้แทนราษฎรชุดนี้จะครบ4ปีในเดือนเมษายนปี 2566 หลายพรรคการเมืองเขาก็นับถอยหลังเตรียมพร้อมเลือกตั้งกันแล้วค่ะซึ่งก็รวมทั้งพรรคเพื่อไทยที่ไปเปิดเวทีครอบครัวเพื่อไทยที่จังหวัดสมุทรปราการนะคะไฮไลท์วันนั้นก็คงจะเป็นคุณแพทองธารชินวัตรประธานคณะที่ปรึกษาด้านการมีส่วนร่วมและนวัตกรรมของพรรคเพื่อไทยแล้วก็ยังเป็นหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยด้วยนะคะไปเปิดเวทีครอบครัวเพื่อไทยสมุทรปราการบ้านหลังใหญ่หัวใจดวงเดิมทำไมต้องสมุทรปราการตอนนี้เพื่อไทยไม่มีสสเขตเลยสักคนในสมุทรปราการแต่ถ้าย้อนไปดูการเลือกตั้งเมื่อปี 62 นะคะผู้สมัครของพรรคเพื่อไทยเนี่ยแพ้ไปไม่เยอะอย่างเช่นเขต 7 เนี่ยผู้สมัครของพรรคเพื่อไทยก็แพ้พลังประชารัฐไป 2,000 คะแนนนิดๆเท่านั้นเองดังนั้นคุณแพทองธารก็ย้ำประเด็นนะคะว่า ถ้าจะต้องได้อำนาจรัฐถึงจะสามารถเปลี่ยนแปลงประเทศได้บันไดขั้นแรกก็คือแลนสไลด์ต้องชนะแบบถล่มทลายก็เลยชวนให้นปช.กลับบ้านค่ะ
วันนี้นะคะดิฉันก็ไม่ได้มาเพียงแค่คนเดียวค่ะ ดิฉันยังพาสมาชิกของครอบครัวเพื่อไทยหลายๆคนนะคะที่เคยต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กับพี่น้องมาได้อยู่ในทุกๆเหตุการณ์ตลอด 20 ปีที่ผ่านมาของพี่น้องชาวเสื้อแดง มาร่วมกันรำลึกค่ะ เหตุการณ์ที่ผ่านมาทั้งหมด เราไม่เคยทิ้งกัน ขอบคุณนะคะขอบคุณพี่น้องชาวเสื้อแดงค่ะ ที่ไม่เคยทิ้งกันไปไหน ขอบคุณที่เป็นความเข้มแข็ง ของพรรคเพื่อไทยเสมอมา เรามาช่วยกันค่ะ เรากลับมาบ้านของเรา กลับมาทำให้บ้านหลังนี้ แข็งแรงเหมือนเดิมค่ะขอบคุณค่ะ
ก็หลังจากคุณอุ๊งอิ๊งออกมานะครับก็มีปฏิกิริยาทันทีครับจากแกนนำเสื้อแดงทั้งภาคเหนือภาคอีสานนะครับโดยเฉพาะในส่วนของภาคอีสานนี่คุณนิตยานาโลนะครับ ก็ออกมาชี้แจงในเรื่องนี้นะครับแล้วก็พูดถึงความขมขื่นของคนเสื้อแดง ในช่วงที่ผ่านมานะครับหลังจากการชุมนุมในปี 53 เนี่ยคุณนิตยานาโลนี่ก็จะบอกว่าถูกทอดทิ้งไม่ได้มีการดูแลเอาใจใส่จากในส่วนของพรรคเพื่อไทยนะครับไปฟังความเห็นไปฟังเสียงครับคุณนิตยานาโลครับ
อยู่ๆคุณอุ๊งอิ๊งมาเรียกร้องให้ไทเฮา เสื้อแดง ไปเป็น ครอบครัวหมู่ครอบครัวเพื่อไทย ครอบครัวเพื่อไทยคุณอยู่ใสแต่10 ปีนะคุณอยู่ใสสสในพื้นที่ เคยมีไหมรู้บ่ว่าผู้ใดเป็นเสื้อแดงเขารู้แต่เคยถามบ่บัดคุณอยากได้ผลประโยชน์ คุณมาเรียกร้องให้พวกเขาเสื้อแดง อยากได้แรงสะได้ ใกล้สิเลือกตั้งแล้วซุ้มเจ้าเฮ็ดจังซี่บ่ที่ผ่านมาคนเสื้อแดงดิฉันขอฝากเลยนะคะคนเสื้อแดงเราเจ็บ
อันนี้ก็เป็น ปฏิกิริยาทันทีนะครับของแกนนำเสื้อแดงในภาคอีสานก็ยังมีในส่วนของทางภาคเหนือด้วยนะครับ แล้วก็ในช่วงของก่อนหน้านี้เช่นกันครับอย่างคุณดร.เสกสกลนะครับอัฏฐาวงศ์ที่ก็เป็นอดีตแกนนำเสื้อแดงมีคุณอานนท์นำพานะครับที่ช่วงหลังก็ออกมาเคลื่อนไหวในเรื่องนี้ครับเราก็จะเห็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในส่วนของภาคอีสานนะครับมีการจัดตั้งหมู่บ้านนะครับแล้วก็ประกาศจุดยืนทางการเมืองที่ชัดเจนก็คือไม่ร่วมงานการเมืองกับในส่วนของพรรคเพื่อไทยนะครับ ในประเด็นในการเลือกตั้งครั้งที่แล้วเนี่ยครับพรรคการเมืองที่เป็นพรรคของคนเสื้อแดงแล้วก็ได้รับการเลือกตั้งสสเข้ามา5คนเนี่ยครับก็คือในส่วนของ พรรคเพื่อชาติครับพรรคเพื่อชาตินั้นมีสมาชิกในการเลือกตั้งครั้งที่แล้ว5คนนะครับแล้วก็ได้สมาชิกใหม่มาเพิ่มอีกคนหนึ่งก็คือในส่วนของ คุณ สรันวุฒิสรันเกตนะครับที่เคยอยู่เพื่อไทยและถูกขับออกจากเพื่อไทย พรรคเพื่อชาติครับคุณวรวีครับก็เป็นพรรคที่
ค่ะ
แกนนำเสื้อแดงเนี่ยครับ
นปชไปอยู่
ลงทั้งคุณอาลีไกนาลานะครับคุณเพชรวัฒน์วัฒนพงศ์สิริที่เป็นนักการเมืองจากทางภาคเหนือนอกจากนี้ บุคคลสำคัญอีกคนหนึ่งก็คือคุณจตุพรพรหมพันธ์ครับก็อยู่ในส่วนของพรรคนี้ครับซึ่งในการเลือกตั้งครั้งที่แล้วเนี่ย พรรคเพื่อชาตินี้ได้คะแนนเสียงอยู่ 410,000 คะแนนครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งนะครับที่ทางเพื่อไทยต้องออกมาเรียกร้องคนเสื้อแดงกับพรรคนะครับแต่ว่าในส่วนของเพื่อชาติเนี่ยก็ยังไม่มีความชัดเจนครับว่าในการเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยจะกลับไปร่วมงานการเมืองหรือไม่แล้วก็มวลชนคนเสื้อแดงเองจะตัดสินใจอย่างไรนะครับแต่ว่ากรณีคุณนิตยานาโลนี่ก็ชัดเจนครับว่าไม่ไปแน่นอนเพราะ เจ็บช้ำน้ำใจนะครับรวมถึงความขมขื่นที่เกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมานะครับที่ไม่ได้รับการ ดูแลสนับสนุนช่วยเหลือจากในส่วนของพรรคเพื่อไทยเลยครับคุณวรวี
ค่ะก็ กลุ่มของไม่ว่าจะเป็นนปชเดิมนะคะหรือว่ากลุ่มที่เคยอยู่เพื่อไทยเนี่ยก็ไปมีพรรคอื่นๆมากมายนะคะ
ครับ
แต่ว่ามาดูความเคลื่อนไหวของพรรคเพื่อไทยก็เตรียมพร้อมแหละสำหรับการอภิปรายไม่ไว้วางใจคุณยุทธพงศ์จรัสเสถียรก็เปิดโต๊ะแถลงข่าวอีกแล้วนะคะหนนี้คุณยุทธพงศ์ก็ยังคงมั่นอกมั่นใจนะคะถึงขนาดบอกเลยบอกว่าอย่าเพิ่งยุบสภาหนีไปไหนนะเพราะตอนนี้ทางฝ่ายค้านเนี่ยในกรณีของโครงการบริหารและดำเนินกิจการระบบท่อส่งน้ำสายหลักในภาคตะวันออกหรือเรียกกันว่า EEC เนี่ยนะคะคุณยุทธพงศ์บอกว่าหลักฐานชัดเจนแตกหักได้เลยมีหลักฐานเป็นเล่มๆและก็พร้อมมากทางคุณยุทธพงศ์เนี่ยบอกว่าพร้อมมากเดี๋ยวต้องรอดูนะคะเพราะว่าอภิปรายไม่ไว้วางใจนี่น่าจะเป็นช่วงครึ่งหลังของเดือนมิถุนายนไปแล้วถึงจะเปิดสภาอภิปรายไม่ไว้วางใจแต่ประเด็นที่สำคัญก็คงจะเป็นเรื่องนัดกินข้าวล่ะค่ะวันจันทร์ที่ 23 พฤษภาคมนะคะนัดกันไว้แต่จะไปกันหรือเปล่าก่อนหน้านี้นะคะก็ยืนยันว่านัดวันจันทร์เนี้ยอย่างไรไปที่ห้องอาหารที่เดิมที่เคยไปรับประทานอาหารกันตั้งแต่เมื่อ 28 เมษายนอันนี้ไม่ใช่ภาพนี้นะเป็นอีกที่หนึ่งก็คือในสุขุมวิท 26 ซึ่งทางคุณยุทธพงศ์บอกว่าคนที่จะไปนะ ก็น่าจะมีคุณพิเชษฐ์สถิรชวาลในภาพนี้นะคะรวมไปจนถึงนะคะคุณมนูญศิวาภิรมรัตน์จากพรรคเศรษฐกิจใหม่หัวหน้าพรรคของเศรษฐกิจใหม่ก็น่าจะไปด้วยแล้วก็คุณดุลเหตระกูลสสบัญชีรายชื่อและก็รองหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนานี่น่าจะไปแต่ที่ต้องจับตามองคนนี้แหละค่ะร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า
ครับ
เลขาธิการพรรคเศรษฐกิจไทยจะไปกินข้าวหรือเปล่าหลังจากรับสายพูดคุยกับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีไปแล้วนะคะ
ซึ่งก็มีข่าวออกมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับว่าผู้กองธรรมนัสเนี่ยครับจะไม่ไปก็ทำให้ทางคุณโจ้ยุทธพงศ์เองก็ออกมาพูดถึงว่าถ้าไม่มาเนี่ยก็แสดงว่าพรรคเศรษฐกิจไทยนั้นถูกครอบงำนะครับถูกแทรกแซงจาก พลเอกประวิตรที่มีการสั่งการนะครับแล้วก็พูดไปถึงขั้นที่ว่าอาจจะนำไปสู่การยุบพรรคเศรษฐกิจไทยอันนี้ก็ต้องไปดูนะครับกฎหมายพรบพรรคการเมืองที่ว่าด้วยเรื่องของการยุบพรรคเนี่ยครับมาตรา 28 นี่ก็จะพูดเรื่องนี้ไว้ชัดเจนนะครับว่าถ้าพรรคการเมืองถูกแทรกแซงจากบุคคลภายนอกเนี่ยครับก็จะนำไปสู่การยุบพรรคได้แต่กรณีของพลเอกประวิตรเนี่ยครับมาเปรียบเทียบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับรวมถึงสิ่งที่คุณโจ้เอามาพูดเรื่องการยุบพรรคเนี่ยครับถ้าดูมาตรารายละเอียดในมาตรา 28 เนี่ยมันไม่น่าที่จะไปในทิศทางนั้นนะครับอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจนะครับหลังการเปิดสภา ในสัปดาห์หน้าแล้วเนี่ยครับเราก็มาตรวจสอบในส่วนของสสนะครับทั้งฝ่ายค้านแล้วก็ในส่วนของรัฐบาล
ค่ะ ค่ะ
ว่าเสียงเป็นอย่างไรนะครับปัจจุบันนี้ในสภาผู้แทนราษฎรนี่มีสสอยู่ที่ 475 นะครับ 475 คนนี่กึ่งหนึ่งก็อยู่ประมาณ 238 ครับ และเป็นในส่วนของพรรคร่วมรัฐบาลครับ 251 เสียงครับในส่วนของพรรคฝ่ายค้าน 208 แล้วก็พรรคเศรษฐกิจไทยนะครับมี 16 เสียงซึ่งเศรษฐกิจไทย 16 เสียงนี่ก็บอกว่ายืนข้างประชาชนครับเราจะเห็นนะครับว่าเสียงของฝ่ายค้านนั้นอยู่ที่ 208 แล้วยังมีงูเห่าอีกร่วมเกือบ 10 คนนะครับเพราะฉะนั้นหากจะล้มรัฐบาลได้นะครับในการอภิปรายไม่ไว้วางใจนั้น จะต้องมีเสียงไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีนะครับเกินกึ่งหนึ่งครับคือ 238 และถ้าดูตัวเลขที่เป็นอยู่นะครับเสียงฝ่ายค้านนี่มีงูเห่า 10 คน ฝ่ายค้านจะต้องหาเสียงสนับสนุนอีกร่วมเกือบ 40 เสียงครับในการที่จะล้มพลเอกประยุทธ์ในการอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับซึ่งดูแล้วความเป็นไปได้ไม่น่ามีนะครับแล้วก็ในส่วนของพรรคเศรษฐกิจไทยเองครับ ก็ได้ออกมาพูดถึงจุดยืนในเรื่องของการจะลงมติในเรื่องของงบประมาณนะครับก็จะไฟเขียวผ่านแต่เรื่องการไม่ไว้วางใจนั้นก็ยังไม่มีทีท่านะครับว่าพรรคเศรษฐกิจไทยนั้นจะยกมือคัดค้านพลเอกประยุทธ์นะครับอันนี้ก็เป็นสถานการณ์ที่มาสรุปให้เห็นภาพนะครับก่อนเปิดประชุมในสัปดาห์หน้าครับที่แล้วก็การอภิปรายไม่ไว้วางใจเข้าใจว่าน่าจะเป็น ช่วงหลังของสมัยประชุม เนี่ยครับ
ค่ะก็งบประมาณจะต้องมีการพิจารณาก่อนนะคะก็หลังจากที่ตอนนี้พรุ่งนี้เปิดประชุมสภาเปิดสมัยประชุมสภาแล้วนะคะซึ่งช่วง 25 26 27 ก็เป็นประชุมสสแล้วจากนั้นสัปดาห์ถัดไปก็คือ
ครับ
31 พฤษภาคมวันที่ 1 วันที่ 2เนี่ยจะเป็นการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2566 ถัดไปก็คงจะดูเรื่องของอภิปรายไม่ไว้วางใจแต่คุณเสริมสุขไม่ใช่แค่เรื่องของอภิปรายไม่ไว้วางใจเท่านั้นเรื่องของกฎหมายลูกนะคะ
ครับ
พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสสนี่ก็ร้อนแรงไม่แพ้กันนะคะพลเอกอกนิษฐ์หมื่นสวัสดิ์สวถึงจะเป็นเสียงข้างน้อยในขั้นกรรมาธิการซึ่งตอนนั้นกรรมาธิการนะคะก็เห็นชอบกับการที่จะคำนวณสสบัญชีรายชื่อโดยหาร100แต่พลเอกอกนิษฐ์ชี้อย่างนี้นะคะว่ากรณีที่ก่อนหน้านี้แก้รัฐธรรมนูญไป3มาตราก็คือ 83 86 91เนี่ยเป็นไปการไปแก้วิธีการ
ครับ
แต่ไม่ได้ไปแก้เจตนารมณ์ซึ่งเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญเนี่ยก็อยากจะเห็นการมีส่วนร่วมการมีพรรคการเมืองพรรคเล็กนะคะ
ครับ ครับ ซึ่งในสิ่งที่พลเอกกนิษฐ์ชี้แจงนะครับก็คือการแก้สามมาตราเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าไปแก้เจตนารมณ์ ในช่วงของการร่างรัฐธรรมนูญนะครับเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญปี 60 ก็คือการนับทุกคะแนนเสียงนะครับในขณะเดียวกันเองนั้นก็ให้น้ำหนักกับในส่วนของพรรคเล็กครับแล้วภายใต้กติกานะครับที่มีการสูตรคำนวณหารด้วย100เนี่ยครับก็จะทำให้พรรคเล็กๆนี่ ไม่สามารถที่จะอยู่ได้นะครับซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นปัญหาในการทำงานทางการเมืองนะครับซึ่งในเรื่องนี้เอง พลเอกกนิษฐ์ครับยังคาดหวังนะครับว่าในการ อภิปรายลงมติวาระ 2-3 นี่ซึ่งเข้าใจว่าน่าจะเป็นช่วงของกลางเดือนมิถุนายนไปนะครับซึ่งภายใต้สูตร ที่เป็นอยู่ตอนนี้นะครับที่กรรมาธิการให้ความเห็นชอบนะครับก็คือการหารด้วย100โดยการ เราสมมุติสถานการณ์นะครับว่าผู้มาใช้สิทธิ์เนี่ยครับมี35ล้านคน บัตร2ใบนะครับเลือกสสเขตแล้วก็เลือกพรรคนะครับคะแนนที่เลือกพรรคทั้งหมด สมมุติว่าไม่มีบัตรเสียเลยนะครับก็ได้35ล้านใบ หารด้วย100ครับก็จะเป็นคะแนนสสบัญชีรายชื่อ1คนนะครับก็ตกอยู่ที่ประมาณ 350,000 ซึ่งภายใต้สูตรนี้ครับพรรคการเมืองที่จะได้สสบัญชีรายชื่อ1คนเนี่ยครับจะต้องอยู่ที่ 350,000 คะแนนนะครับซึ่งเป็นคะแนนเสียงที่จำนวนนี้ต้องอาจจะส่งผลกระทบต่อพรรคการเมืองขนาดเล็กนะครับซึ่งพลเอกกนิษฐ์ครับท่านก็ดูเหมือนจะมั่นใจนะครับเพราะพลเอกกนิษฐ์นี่นอกจากเป็นกรรมาธิการแล้วนะครับยังเป็นวิปในส่วนของวุฒิสมาชิกด้วยครับแล้วก็ในการประชุมร่วมกันคาดว่าจะเป็นช่วงกลางเดือนมิถุนายนเนี่ยครับเสียงของสวนี่จะเป็นเสียงสำคัญนะครับที่จะชี้ขาดในการลงมติวาระ 2-3 ว่าจะเห็นตามที่กรรมาธิการเสนอนะครับก็คือใช้สูตร100หารสสบัญชีรายชื่อ 350,000 คน หรือจะเอาตามที่กรรมาธิการเสียงข้างน้อยนะครับเอาหารด้วย500ครับ ตรงนี้ก็จะทำให้สสบัญชีรายชื่อนี่คะแนนก็จะอยู่ที่ 70,000 คะแนนครับแล้วถ้าเราตรวจสอบนะครับในส่วนของ พรรค ฝ่ายค้านแล้วก็พรรค ร่วมรัฐบาลเนี่ยครับจะมีเสียงสสอยู่ประมาณ 160 ถึง 170 นะครับในส่วนของพรรคเล็กนะครับที่จะสนับสนุนในเรื่องของการหารด้วย500คำนวณหาสสพึงมีนะครับแต่ว่าในเรื่องของทางพลเอกกฤษเนี่ยท่านก็คาดหวังครับว่าในเสียงของวุฒิสมาชิกนะครับทั้งหมด250 คนในเสียงของวุฒิสมาชิกนั้นถ้ามีประมาณ180 ถึง 200 คนเนี่ยครับก็จะทำให้การลงมติวาระ2หรือ3นี่พลิกเปลี่ยนได้ครับและโอกาสที่จะเกิดขึ้นนั้นก็ขึ้นอยู่กับในส่วนของสวเป็นหลักนะครับซึ่งในช่วงที่ผ่านมา เราก็จะเห็นถึงมุมมองที่แตกต่างกันนะครับในส่วนของสวเพราะว่าสวนั้นมีกรรมาธิการอยู่14 คนครับ9 คนนั้นเห็นด้วยกับสูตรหารด้วย500นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งที่ ต้องติดตามนะครับในช่วงของกลางเดือนมิถุนายนแนวโน้มในเรื่องนี้จะออกอย่างไรนะครับแล้วตรงนี้จะมีผลอย่างชัดเจนนะครับต่อพรรคการเมืองหลายพรรคครับถ้าสูตรหารด้วย100นี่ก็จะทำให้พรรคเพื่อไทยนั้นได้เปรียบนะครับแต่ถ้าหารด้วย500นั้นโอกาสที่เพื่อไทยจะได้แลนสไลด์นั้นเป็นไปไม่ได้เลยครับแต่ว่าถ้าหารด้วย500นั้น พรรคก้าวไกลครับก็จะได้เปรียบจากในสูตร500เพราะว่าเพื่อไทยนั้น ในส่วนของก้าวไกลนั้นจะไม่มีสสเขตเลยนะครับแล้วจะได้ประโยชน์จากในส่วนของสสพึงมีที่อยู่ที่ 70,000 ต่อสสบัญชีรายชื่อ1คนครับคุณวรวีครับ
ค่ะ แต่ละฝ่ายก็มีมุมมองต่างกันไปนะคะคนที่เห็นด้วยกับสูตรร้อยนี่เขาบอกว่าก็เมื่อแก้รัฐธรรมนูญให้มีบัตร2ใบละก็ใบหนึ่งนี่ก็เลือกสสเขต400ที่นั่งชัดเจนอีกใบหนึ่งเลือกพรรคก็เอาเลือกพรรคเนี่ยแหละมาหารบัญชีรายชื่อนะคะต้องติดตามว่าในวาระ3เนี่ยซึ่งจะต้องใช้เสียงเกินกึ่งหนึ่งนะคะมากกว่าครึ่งหนึ่งของรัฐสภาคือทั้งสสและสวจะออกมาอย่างไรนะคะ
ครับ ครับ
ลงใต้ไปบ้างค่ะสำหรับรอมฎอนสันติสุขถึงจะผ่านพ้นไปแล้วนะคะแต่ว่าเมื่อวานนี้ค่ะก็มีความเคลื่อนไหวสำคัญนะคะเพราะว่าทางคณะผู้อำนวยความสะดวกของมาเลเซียนะคะดาโตตันศรีราฮิมนัวได้เข้าพบพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ
ครับ
รองนายกรัฐมนตรีของไทยนะคะซึ่งก็ น่าจะมีความคืบหน้านะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งจะขยายต่อยอดรอมฎอนสันติสุขกันอย่างไรนะคะ
ครับเพราะว่าในช่วงรอมฎอนสันติสุขนะครับ45 วัน 44 วันที่ผ่านมานะครับไม่มีเหตุความรุนแรง จากการก่อเหตุของทาง BIN เลยนะครับแล้วก็เป็นต้องถือว่า เป็นสถานการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะครับตลอดช่วง 18 ปีที่ผ่านมาแล้วก็การเดินทางมาไทยของตันศรีลาฮิมนัวนะครับก็ได้มีการปรึกษาหารือพูดคุยครับกับทางพลเอกวัลลภ ลักษณะนะครับแต่ว่าก่อนหน้านั้น ช่วงต้นสัปดาห์นะครับเมื่อวันจันทร์ครับวันนั้นเนี่ยครับทาง พลโทชิราแดหวานะครับกับพลเอกอุดมชัยธรรมสาโรรัตน์ท่านก็ไปพบ ประธานคณะกรรมการอิสลามจังหวัดปัตตานีนะครับที่ปัตตานีเพื่อที่จะให้ทาง ประธานคณะกรรมการนะครับบาบอแมเนี่ยครับวาดิลแมมะบิงจีเนี่ยครับที่ไปพบประธานคณะกรรมการอิสลามจังหวัดครับภาพนี้ครับก็ไปพบกันเมื่อวันจันทร์ครับแล้วก็ขอให้บาบอแมเนี่ยครับท่านเพราะว่าบาบอแมเนี่ยท่านจะเป็นหัวหน้าคณะพูดคุยสันติสุขในจังหวัดชายแดนภาคใต้ครับท่านนี้พลเอกอุดมชัยธรรมสาโรรัตน์ เป็นอดีตหัวหน้าคณะพูดคุยสันติสุขนะครับของรัฐบาลก็ไปร่วมในการหารือกับบาบอแมด้วยนะครับก็คือต้องการให้ทางวาดิลแมมะบิงจีเนี่ยครับท่าน เป็นคนกลางเพื่อที่จะส่งสารนะครับส่งข่าวแจ้งไปทาง BIN ที่ฝั่งมาเลเซียนะครับให้ ต่อยอดนะครับในส่วนของการ รอมฎอนสันติสุขซึ่งในช่วง 44 วันนั้นไม่มีเหตุความไม่สงบเลยทางพลโทธิลาแดหวาที่เป็นเลขานุการ ของคณะพูดคุยนะครับก็เห็นว่าควรจะต่อยอดควรจะขยายเวลาในช่วงรอมฎอนสันติสุขเนี่ยครับ ออกไปอีก 60 วันครับก็ประมาณ 2 เดือนนะครับซึ่งในเรื่องนี้ก็ได้แจ้งให้ทาง บาบอแมวาดิลแมมะบิงจีท่านรับทราบแล้ว วาดิลแมมะบิงจีประธานอิสลามเนี่ยครับท่านก็บอกว่าขอเวลา1 สัปดาห์นะครับในการส่งข่าวนี้เพื่อที่จะแจ้งให้ทางฝั่ง BIN ที่อยู่ที่ หลบอยู่ทางมาเลเซียนะครับได้รับทราบสถานการณ์อันนี้ก็เป็นสถานการณ์หนึ่งที่ต้องติดตามนะครับ ในสัปดาห์ที่ผ่านมาเช่นกันครับผมก็ลงไปสังเกตการณ์นะครับก็มีการพูดคุยขอบคุณครับในส่วนของอดีตผู้ปฏิบัติงานของขบวนการ BIN นะครับ คนเหล่านี้นะครับเมื่อปี 55 ครับได้วางอาวุธแล้วมอบตัวกับเจ้าหน้าที่นะครับยุติการต่อสู้ในพื้นที่ครับแล้วตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมานั้นก็ถือว่าเป็นกำลังส่วนหนึ่งนะครับในการประสานช่วยเหลือการทำงานของเจ้าหน้าที่วันนั้นนี่พลโทธิลาแดหวาก็ไปขอบคุณครับคนเหล่านี้นะครับที่ช่วยประสานที่ทำให้ช่วงรอมฎอนสันติสุขเนี่ยครับไม่เกิดเหตุความไม่สงบหรือว่ามีการชักนำชักจูงผู้ปฏิบัติงานนักรบของ BIN นะครับออกมาร่วม ในช่วงของรอมฎอนสันติสุขนะครับออกมาประมาณ ร่วมเกือบ300 คนนะครับที่ทางกองทัพภาคที่ 4เนี่ยครับให้เดินทางกลับมาไปเยี่ยมครอบครัวได้แล้วก็ไม่ถูกดำเนินคดีหรือว่าเอาผิดจากทางเจ้าหน้าที่นะไม่มีการควบคุมตัวไม่มีการบังคับใช้กฎหมาย นอกจากนี้พลโทธิลาก็ยังพูดคุยกับภาคประชาสังคมในพื้นที่ด้วยนะครับก็มีการพูดคุยกันถึงการทำงานในช่วงต่อจากนี้ไปจะเดินหน้าในเรื่องของรอมฎอนสันติสุขอีก2 เดือนอย่างไรครับเดี๋ยวไปฟังเสียงในส่วนของพลโทธิลานะครับท่านชี้แจงถึงในส่วนของ ที่อดีตนักรบนะครับ200 กว่าคนที่ออกมาแล้วเหลืออยู่ประมาณ90 คนที่ไม่ไปร่วมมือไม่ กลับไป ใช้ความรุนแรงกับทางเจ้าหน้าที่นะครับคือวางอาวุธยุติการใช้ความรุนแรงครับทางกองทัพเองก็มีมาตรการในการที่จะดูแลช่วยเหลืออย่างไรไปฟังเสียงของพลโทธิลาแดหวาครับ
คือต้องใช้คำว่าต่อยอดรมดลสันติในเรื่องของบุคคลที่กลับมาเนี่ย ก็ใช้การสานใจสู่สันติ ก็คืออำนวยความสะดวกให้เขาได้กลับมาอยู่ภูมิลำเนาอย่างปกติสุข เราก็จะไปดูว่าอันไหนที่เขาต้องการแรกก็คือเขามีพันธะทางกฎหมาย แล้วก็ไปดูประสานทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ฝ่ายบังคับใช้กฎหมายตำรวจอัยการ แล้วก็ผู้ที่ได้รับความเสียหายอะไรต่างๆที่มันยินยอมกันไปได้ นะก็ประสานกันไปก็ท้ายสุดก็ เขาก็บางคนอาจจะต้องมอบตัวสู้คดี อะไรต่างๆพวกนี้ตามความต้องการของเขาทั้งสิ้น นะครับอันนั้นคือเรื่องแรกก่อนเรื่องที่สองต่อไปก็ถ้าใครอยู่บ้านได้แล้วก็อยู่ ใครอยู่บ้านไม่ได้ เมื่อก่อนนี้ก็อยู่ที่ศูนย์สานใจถ้าอยู่มาก็มา แล้วก็เราก็เปิดศูนย์สานใจเมื่อก่อนศูนย์สานใจมัสยิดแต่ตอนนี้เป็นศูนย์สานใจภาคประชาชน อาจจะเป็นกลุ่มอยู่อย่างอยู่ที่โรงเรียนอยู่ที่ชุมชนอะไรที่ลูกพี่เขาที่พามาอยู่ได้เราก็ไปดูแลกันต่อ นะก็จะไปเน้นเรื่องของระหว่างที่อยู่ก็ทำความเข้าใจแล้วก็ฝึกอาชีพ
เป็นความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนะครับคุณวรวีในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่เป็นการเปลี่ยนแปลง ในเชิงบวกครับแล้วก็มีแนวโน้มที่ ความสงบสันติสุขถาวรเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นได้ในอนาคตครับ
ค่ะก็อาจจะมีการไปดึงกลุ่มอื่นๆเข้ามาหารือพูดคุยด้วยนะคะนอกเหนือจาก
ครับ
BRN ค่ะส่วนพรุ่งนี้นะคะก็จะมีการเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะคะใครที่ไปใช้สิทธิ์พรุ่งนี้จะได้บัตร2ใบนะคะบัตรสีน้ำตาลเลือกผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครบัตรสีชมพูเลือกสมาชิกสภากรุงเทพมหานครนอกจากนี้นะคะก็ยังมีการเลือกตั้งนายกเมืองพัทยาด้วยพรุ่งนี้สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย NBT เกาะติดการเลือกตั้งผู้ว่าดังนั้น NBT INFOCUS พรุ่งนี้งด1วันนะคะ
ครับ
กลับมาพบกับคุณเสริมสุขดิฉันวรวีและทีมงานกันอีกครั้งหนึ่งวันเสาร์หน้า 3 ทุ่มครึ่งถึง 4 ทุ่มคืนนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ